ตรงนี้ใช่ปะ ขอบคุณครับ ก็ได้เป็น 1.25 m ขี้เกียจละ ข้อต่อไป ผสมสารละลายแบเรียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้นเท่านี้ปริมาตรเท่านี้กับสารละลาย โซเดียมซัลเฟตความเข้มข้นเท่านี้จำนวนเท่านี้จะเกิดตะกอนหนักกี่กรัม ก่อนอื่นก็เขียนสมการก่อนBaOH2 ดุลสมการ ดุลเสร็จแล้วตะกอนที่เกิดถามว่าตะกอนที่เกิดคือตัวไหนคือตัวนี้หรือตัวนี้ ตัวนี้ใช่ หมู่2บวกซัลเฟตเป็นตะกอน ปัญหาก็คือเขาให้ จำนวนโมลของมันมาทั้งสองตัวคือตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เราไม่รู้ว่าตัวไหนหมดหรือตัวไหนใช้เหลืออะไรอย่างเงี้ยเราก็คำนวณก่อน ว่า แบเรียมไฮดรอกไซด์มันมีกี่โมลก็คือเอา 0.082 คูณ 2.2 อันนี้เป็นลิตรนะก็คือไม่ต้องหารด้วยพันแล้ว แล้วก็หาโมลของโซเดียมซัลเฟต ผลออกมาก็เห็นแล้วว่า อันไหนเหลือ อันนี้เหลือใช่ป่ะ เพราะนี่จำนวนโมลมากกว่าแสดงว่าใช้จริงๆไปแค่ 0.182 โมลเท่านั้นเองแต่เขาถามหาอะไรเขาถามว่าตะกอนหนักกี่กรัมแสดงว่าตะกอน BaSO4 เนี่ย ก็จะเกิดเท่ากับ 0.186 โมลด้วยเช่นกัน เราก็เลยหาว่าไอ้0แบเรียมซัลเฟต 0.186 โมลเนี่ยมันหนักกี่กรัม ก็คือแบเรียมซัลเฟต พี่จำไม่ได้ว่าแบเรียมหนักเท่าไหร่ แบเรียมหนัก137ก็คือ137บวก32บวกด้วย64 233แสดงว่า1โมลน่ะของแบเรียมซัลเฟตมันหนัก233กรัมใช่ป่ะแสดงว่า 0.186 โมลก็หนัก 0.186 คูณด้วย233เท่ากับ 43.338 กรัม ต่อข้อนี้ โอเค ต่อไปเอาเรื่องอะไรดี อันนี้พี่รัฐเขาว่าอะพี่ไม่ว่า ก็คือจะสอนเรื่อง โครงผลึก ก่อนอื่นอะตอมไอพวกอะตอมในโครงผลึกอ่ะมันแบ่งเป็นอันนี้ออกก่อนอะตอมในโครงผลึกมันแบ่งเป็น2อย่าง ก็คือแบบแบ่งเป็น hexagonal หรือ HCP กับ cubic หรือ CCP ถามว่า2ตัวนี้มันแตกต่างกันยังไง ก็คือถ้าเป็นลองนึกถึงลองวาดภาพจินตนาการดูก็คือสมมติเอาลูกปิงปองอ่ะมาวางเป็นแพรใช่ป่ะคือพี่วาดรูปไม่ค่อยเก่งอ่ะเนาะ นึกเอาแล้วกันก็คือมันเป็นลูกปิงปองอ่ะวางกันใช่ป่ะ แพรแรกวางเข้าไปวางเป็นชั้นเดียว เสร็จแล้วถ้าเอาไอ้ชั้นที่2อ่ะ จะมาวางทับอ่ะโดยจะปิดรูของไอ้ชั้นล่างอ่ะ มันก็วางได้แบบมันวางได้แบบหนึ่งใช่ป่ะก็คือเอามาปิดของชั้นล่างปั๊บ เสร็จแล้วพอชั้นที่3เนี่ยก็คือชั้นที่มีปัญหาเพราะว่า เราจะมีวิธีวางได้2แบบ แบบแรกก็คือเอาลูกปิงปองชั้นที่3อ่ะมาวางปิดรูของชั้นที่2เนี่ยโดยวางให้ชั้นที่3อ่ะมันตรงกับชั้นที่1เป๊ะ นึกออกว่า กับอีกแบบนึงก็คือวางให้มันเหลื่อมไปอีกชั้นนึงอ่ะเหลื่อมไปอีกแบบนึงเลยอ่ะซึ่งก็คือที่มาของว่า ไอ hexagonal หรือ HCP เนี่ยมันคือวางแบบให้ชั้นที่3อ่ะตรงกับชั้นที่1 แต่ cubic อ่ะจะวางชั้นที่ 3 ให้เป็นอีกแบบหนึ่งไปเลย เขาก็เลยบอกว่า hexagonal เนี่ยเวลามันเรียงมันจะเรียงแบบ AB แล้วก็ AB แล้วก็ AB ซึ่งหมายความว่าชั้นที่ 3 ก็คือชั้นที่ 3 ก็คือวางแบบ A เหมือนเดิม แต่สำหรับ cubic อ่ะมันจะวางแบบ A B C แล้วก็ A B C แล้วก็ A B C ไปเรื่อยๆ เพราะว่า พอชั้นที่ 4 ไปแล้วมันจะเหลือวิธีวางได้แค่แบบเดียวคือต้องซ้ำแบบเดิมแล้วอะ นึกภาพออกไหม เสร็จแล้วลองมาดู การจัดเรียงอะตอมการจัดเรียงแบบทรงกลม การจัดเรียงทรงกลมที่เราเรียนหลักๆกันก็มีอยู่ 3 แบบ แบบแรกก็คือ simple cubic cell หรือเขาเรียกสั้นๆว่า SCC แบบนี้ก็คืออะไร ก็คือเหมือนกับเราเอาลูกปิงปองมาวางอ่ะ ก็คือวางเหมือนกันทั้งหมดเลยอ่ะ วางธรรมดาที่สุดอ่ะ อย่างเช่นรูปนี้ รูปนี้เหรอ อีกแผ่นหนึ่ง มันหายไป วาดเองก็ได้ drawing พี่ได้ C อ่ะน้อง ขอโทษด้วย ก็จะอะไรประมาณนี้ ก็เหมือนกับว่า ลองนึกถึงหน่วยเซลล์หน่วยหนึ่งอ่ะมันก็จะมีส่วนประกอบของเซลล์อื่นๆอ่ะเพียงแค่1 ใน 4 ส่วนเท่านั้นเอง มาติดกันอ่ะ เห็นปะแต่ที่โจทย์ต้องการหาเวลาโจทย์ต้องการหาก็คือเขาจะบอกความยาวขอบของ1หน่วยเซลล์มาให้พี่สมมติให้มันเป็น A แล้วกัน ฉะนั้นตรงนี้จากจุดนี้ถึงจุดนี้มันก็คือรัศมีเขียนยังไงดี นี้มันคือรัศมีถูกปะรัศมีของเซลล์1อะตอม ฉะนั้นเราก็เลยได้ว่า จากตรงนี้เห็นปะตรงนี้ขอบ มันชนกันถูกปะตรงนี้มันคือ R ถูกไหม เขาเลยบอกว่ารัศมีของอะตอมเนี่ย เท่ากับ A 2R เท่ากับ A ก็เลยได้ว่า R เนี่ยมันเท่ากับ A ส่วน 2 อันนี้คือแบบ SCC ส่วนแบบที่2ก็จะคือแบบ body center cubic ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า body center แสดงว่าตัวตรงคือตรงกลางของหน่วยเซลล์อ่ะ มันจะมีอะตอมอยู่หนึ่งอันอ่ะ